สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งภาคบ่าย วันที่ 2 เดือน 10 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้หยุดไหม นะเมื่อวานนี้หยุดนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า หุ้นไหนหยุด หุ้นไหนหยุด หุ้นไหนหยุดนะครับนะ ไม่รู้จริงๆนะ ก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับผม สูตรเดิม ตัวเลขเหมือนเดิมนะของวันที่ 1เนาะ วันนี้วันที่ 2 วันที่ 2 นะครับผม ผมให้ 5 นะ 5 กับ 6 นะ ฟัน 5 ครับผม 57 58 59 5 57 58 59 69 นะ เป็นตัวเน้นนะ ถ้าไม่อยากจับ ทั้งหมดนี้ก็จะมี 10 หางนะครับผมนะ ถ้าไม่อยากเอาหมดนี้ก็เอาแค่ 5 ก็ได้ครับผมนะ สมมุติว่าผมฟัน 5 แล้วก็เอาแค่ 5 ก็ได้ครับผม 57 58 59 51 53 นะ ประมาณนี้นะ สำหรับเลข 3 ตัว 3 ตัวงวดก่อนนี่นะงวดก่อนนี่เข้านะ เข้า 3 ตัวแล้วก็เข้า 2 ตัวด้วย หุ้นฮั่งเส็งภาคบ่าย 3 ตัวนะครับผมก็ เน้นที่ 5 นะครับ 578 579 571 589 581 แล้วก็ 5 591 เนาะ 91 เลข 1 ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับหุ้นฮั่งเส็งภาคบ่ายตัวเลขก็ ของวันที่ 1 นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ